สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆครับยังจำเหตุการณ์ฮุยวันกรุ๊ปได้ไหมครับ คือตอนนี้เหมือนมันมาอีกระลอกหนึ่งแล้วนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีข่าวว่าชาวเขมรนะครับ ที่เคยไปฝากเงินไปลงทุน ไปทำธุรกรรมต่างๆกับฮุยวันกรุ๊ปเนี่ยณเวลานี้เนี่ยพยายามไปถอนเงินที่ฮุยวันกรุ๊ปหรือว่าธนาคารนะครับที่มีความเกี่ยวข้องกับฮุยวันกรุ๊ปอยู่นะครับ ก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกาเขาได้คว่ำบาตรหรือว่าได้ตัดขาดจากฮุยวันกรุ๊ปแล้วนะ แล้วก็ยึดทรัพย์สินต่างๆของฮุยวันกรุ๊ปที่มีสาขาอยู่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และรวมไปถึงสาขาที่อยู่ในต่างประเทศอื่นๆด้วยนะครับ แต่ในประเทศเขมรเนี่ยฮุยวันกรุ๊ปยังไม่ได้ปิดตัวลง แต่ณปัจจุบันไม่สามารถถอนเงินออกมาได้ โอ้โห บอกเลยว่าคนที่ไปฝากเงินกับฮุยวันกรุ๊ปหรือว่าไปทำธุรกรรมกับฮุยวันกรุ๊ปตอนนี้ปาดเหงื่อกันทุกคนนะครับ เพราะไม่รู้ว่าจะได้เงินคืนบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรตั้งแต่ช่วงแรกๆที่มีการก่อตั้งจนถึงปัจจุบันมีความเคลื่อนไหวอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเรื่องนี้กันนะครับ บอกได้เลยนะครับในเรื่องของฮุยวันกรุ๊ปณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่มีปัญหาใหญ่มากๆ ตอนนี้ฮุนเซนนะครับแทบจะบอกได้เลยว่า เลือดเส้นเลือดนะครับ อีกเส้นหนึ่งนะ คือจริงๆไม่รู้ว่าเส้นเลือดหลักของฮุนเซนเนี่ยจริงๆคือเส้นไหนกันแน่เป็นคาสิโน เงินในประเทศ หรือว่าจะเป็นเงินของฮุยวันกรุ๊ปเอง แต่ผมคิดว่า เส้นเลือดใหญ่ของทาง กัมพูชานะครับ หรือว่าในส่วนของฮุนเซนเนี่ยน่าจะเป็นฮุยวันกรุ๊ปนี่แหละ เพราะว่ามีสาขาอยู่ค่อนข้างมากอยู่ในต่างประเทศนะครับ จากจุดเริ่มต้นที่ดูเรียบง่ายสู่เครือข่ายธุรกิจที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นศูนย์กลางมิจฉาชีพของโลกนะครับ เรื่องราวของฮุยวันกรุ๊ปเนี่ยไม่ใช่แค่นิทานทางธุรกิจ แต่คือมหากาพย์ที่เต็มไปด้วยเงื่อนงำการเติบโตอย่างก้าวกระโดด แล้วก็สายสัมพันธ์ลับที่เชื่อมโยงกันกับชนชั้นในระดับสูงของกัมพูชาโดยมีชื่อของตระกูลฮุนเข้ามาพัวพันอย่างไม่คาดคิดนะครับฮุยวันกรุ๊ปได้ก่อตั้งขึ้นปี 2014 นะก็ร่วมๆ 10 ปีมาแล้วนะครับ โดยเริ่มต้นจากธุรกิจที่ดูเหมือนจะชอบด้วยกฎหมาย เช่นการเช่าเฮลิคอปเตอร์และโรงแรม แต่เส้นทางของ พวกเขาก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนะครับ ในเวลาต่อมาบริษัทได้ขยายตัวจนกลายเป็นเครือข่ายการเงินดิจิทัลที่ครบวงจรประกอบด้วยฮุยวันเปย์นะครับให้บริการชำระเงินทั้งสกุลเงินทั่วไปและคริปโตเคอเรนซีนะครับโดยมีสาขากระจายอยู่ทั่วกัมพูชาฮุยวันคริปโตนะครับเป็นศูนย์การซื้อขายทรัพย์สินดิจิตอลอำนวยความสะดวกให้กับการแปลงเงินดิจิตอลเป็นเงินสดนะครับด้วยโครงสร้างนี้ฮุยวันได้สร้างรากฐานที่มั่นคงในโลกของเงินที่กำลังเปลี่ยนผ่านของกัมพูชาแต่เบื้องหลังความเจริญรุ่งเรืองนี้เองนะครับคือเงาดำที่กำลังคลืบคลานเข้ามาชื่อของฮุยวันกรุ๊ปนะครับเป็นประเด็นที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากเนื่องจากว่าความเชื่อมโยงกับนายฮุนโตนะครับซึ่งเป็นหลานชายของอดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซนการปรากฏตัวของญาติในตระกูลผู้มีอำนาจสูงสุดในบริษัทนะครับถูกตั้งข้อสังเกตว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ธุรกิจนี้สามารถขยายตัวได้อย่างรวดเร็วและไร้การควบคุมในกัมพูชาพูดง่ายๆว่านายฮุนโตเป็นหลานชายเนี่ยก็อาจจะอาศัยอำนาจหรือว่าเส้นสายของนายอดีตนายกรัฐมนตรีอย่างฮุนเซนเนี่ยมาทำธุรกิจก็เลยทำให้มันเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วโดยที่ไม่มีใครขัดแข้งขัดขาเลยแม้แต่คนเดียวนะครับ มีการกล่าวถึงสายสัมพันธ์นี้ในบริบทของการเป็นสถาบันการเงินที่มีญาติฮุนเซนเป็นกรรมการแล้วก็การเป็นหนึ่งในบริษัทที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์นิยมใช้ในการฟอกเงินด้วยนั่นเองห้าหวังและก็การฟอกเงินระดับโลกในปัจจุบันนะครับห้าหวังนี้น่าจะชื่อคุ้นๆหรือเปล่านะปัจจุบันฮุยวันถูกกล่าวหาว่าเป็นมากกว่าแค่บริษัทการเงินดิจิตอลแต่เป็นกลุ่มทุนธุรกิจสีเทาที่ถูกระบุว่ามีบทบาทสำคัญในอาชญากรรมข้ามชาติฮุยวันนะครับซึ่งมีชื่อใหม่คือห้าหวังถูกกล่าวถึงว่าเป็นเจ้าของตลาดมืดออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกโดยมีบริษัทลูกมากกว่า100แห่งกระจายอยู่ทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีศูนย์กลางอยู่ที่กรุงพนมเปญสีหนุวิลแล้วก็ปอยเปตด้วยในระหว่างเดือนสิงหาคมปี 2021 จนถึงมกราคมปี 2025 หน่วยงานฟินเซนนะครับของสหรัฐระบุว่า มีหลักฐานที่ชี้ว่าฮุนวันกรุ๊ปนั้นมีบทบาทในการฟอกเงินมากกว่า 4,000 ล้านดอลลาร์โดยเงินจำนวนนี้มีต้นตอมาจากอาชญากรรมการเงินสมัยใหม่เช่นการฉ้อโกงออนไลน์รูปแบบต่างๆเงิน 37 ล้านดอลลาร์สหรัฐจากการโจรกรรมไซเบอร์โดยเกาหลีเหนือมีข้อผูกพันกับเกาหลีเหนือด้วย เงิน 36 ล้านดอลลาร์สหรัฐมาจากการหลอกลวงแบบเกมเชือดหมู ที่ทำลายชีวิตเหยื่อจำนวนมาก ตลาดออนไลน์หลักที่ใช้ในการดำเนินงานที่น่าสนใจที่สุดนั่นก็คือห้าหวังกัวเรนตีซึ่งเป็นแพลตฟอร์มบน Telegram ที่ถูกระบุว่าเป็นศูนย์กลางของการหลอกลวงทางไซเบอร์และกิจกรรมที่ผิดกฎหมาย จุดจบของเส้นทางนี้นะครับ ความเคลื่อนไหวของฮุยวันกรุ๊ปเนี่ยได้ดึงดูดความสนใจจากนานาชาติ ซึ่งนำไปสู่การดำเนินการที่เข้มข้น สหรัฐอเมริกาได้ขึ้นบัญชีดำในเดือนพฤษภาคม 2525 หน่วยงาน Financial Crime Enforcement Network นะครับ หรือว่า FinCEN ของสหรัฐอเมริกาได้จัดให้ฮุยวันกรุ๊ปนั้น เป็นสถาบันการเงินที่มีความเสี่ยงสูงต่อการฟอกเงิน แล้วก็ตัดเส้นทางเชื่อมโยงธุรกรรมทางการเงินกับสถาบันการเงินของสหรัฐเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดังที่เราได้ยินข่าวมาก่อนหน้านี้เมื่อหลายเดือนที่ผ่านมานะ ผมได้นำเสนอข่าวในเรื่องนี้ด้วย การเพิกถอนใบอนุญาตในเดือนมีนาคม 2025 ธนาคารแห่งชาติกัมพูชาได้มีการเพิกถอนใบอนุญาตของบริษัท หลังจากการประกาศของสหรัฐอเมริกาสำนักงานตำรวจแห่งชาติของไทยกำลังเร่งตรวจสอบ ว่าฮุยวันกรุ๊ปมีความเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ก่อเหตุการณ์ในประเทศไทยหรือไม่ โดยมุ่งเน้นที่การติดตามเส้นทางการเงินที่เชื่อมโยงกับนิติบุคคลในกัมพูชาและก็เครือข่ายอื่นๆนะครับ จนปัจจุบันนี้ประเทศไทยยังไม่ได้มีข่าวเรื่องนี้ออกมาเลยนะ ผมจำได้ว่าก็ตามๆอยู่เหมือนกันแต่ว่าข่าวเงียบหายไปพอสมควรเลยนะ แม้จะถูกเพิกถอนในใบอนุญาตและก็ถูกสหรัฐอเมริกาขึ้นบัญชีดำนะครับ แต่ว่ารายงานบางส่วนยังระบุว่าบริษัทก็ยังสามารถดำเนินการต่อไปได้ ซึ่งชี้ให้เห็นถึงความซับซ้อนและก็อิทธิพลของเครือข่ายนี้ เรื่องราวของฮุยวันกรุ๊ปนะครับเป็นตัวอย่างอันน่าตกใจของ การเติบโตของอาชญากรรมดิจิทัลที่มาพร้อมกับความเชื่อมโยงกับ อำนาจรัฐ เป็นภาพสะท้อนที่ทำให้กัมพูชาถูกเรียกว่าเป็นศูนย์กลางมิจฉาชีพของโลก ซึ่งความจริงที่เปิดเผยออกมาได้จุดชนวนให้เกิดการตรวจสอบเข้มข้นจากทั่วโลกในปัจจุบัน นี่ก็คือเส้นทางทั้งหมดของฮุยวันกรุ๊ปนะครับ ตัวเอกสำคัญเนี่ยไม่ใช่ฮุนเซนโดยตรงนะครับ แต่กลายเป็นว่าเป็นนายฮุนโตนะครับ ซึ่งเป็นหลานชาย ที่รักอาจจะเป็นหลานชายที่รักจริงๆนะครับของฮุนเซนไม่งั้น กิจการมันคงไม่เจริญเติบโตไปถึง100 กว่าสาขาทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ในต่างประเทศด้วยนะครับ เอาละนะครับนี่ก็คือเรื่องราวนะครับที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันได้เหมือนฝุ่นมันตลบกลับเข้ามานะครับทำให้เหตุการณ์นี้เนี่ยมันได้เห็นการเปลี่ยนแปลงว่า ชาวกัมพูชานะครับหลายๆคนที่พยายามทำธุรกรรมกับฮุยวันเนี่ยก็ได้ทำการพยายามไปถอนเงินนะครับหรือว่าไปทำธุรกรรมอย่างอื่นนะครับเพื่อที่จะเอาเงินออกมาใช้เนี่ยปรากฏว่ามันทำไม่ได้ครับบริษัทมันถูกปิดตัวคือปิดระบบภายในก็เลยทำให้คนที่อยู่ภายนอกนะครับหรือว่าพูดง่ายๆว่าพวกที่เป็นลูกค้าเนี่ยไม่สามารถที่จะทำธุรกรรมอะไรได้เลยนะครับโอ้โหผมบอกเลยนะว่าสูญหายไปหลายผมว่ามีหลายพันล้านพอสมควรเลยแหละกับเหตุการณ์นี้นะครับและไอ้พวกที่ลงทุนไปนี่ก็น่าแหกเพราะว่าไปเชื่อใจนะครับบริษัทที่เกิดขึ้นในตระกูลฮุนโดยเฉพาะถ้ามันเกี่ยวข้องกับฮุนเซนเนี่ยก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ดูแล้วนะครับไม่มีทางที่จะเอาคืนอย่างแน่นอนเงินก้อนเหล่านั้นที่มีการลงทุนไปก็คงสลายหายไปกับสายลมนะครับเอาล่ะเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆนะครับได้แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในช่องคอมเมนต์ภายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมมานำเสนอด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ